ไมค์ xiaomi mijia K นะครับ เปลี่ยนเพลงเป็นคาราโอเกะได้
ซื้อของแกะกล่องรีวิว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DK Review นะครับ แล้ววันนี้นะผมมาตามสัญญาที่สัญญากับทุกคนไว้นะครับผมที่ว่าจะมารีวิวนะครับกับไมค์ xiaomi mijia K นะครับ ต้องบอกนะครับว่าจากที่ได้ทำคลิปตัวแรกไปนะครับผมที่ได้บอกสเปคหรือว่าบอกฟังก์ชันของไมค์ตัวนี้นะครับผมว่ามันดีแค่ไหนแล้วคุณสมบัติตัวนี้คร่าวๆนะครับผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผมที่เขาโฆษณามาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไมค์ร้องคาราโอเกะที่ทำให้เราเนี่ยไม่เสียงเพี้ยน แล้วก็สามารถปรับเสียงได้หลายรูปแบบนะครับผมมีตั้ง 9 เสียงนะครับผมที่สามารถปรับได้นะให้เราใช้ไมค์ตัวนี้นะครับผมและสามารถต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับผมแล้วก็ต่อหูฟังต่างๆ แล้วก็สายชาร์จเนี่ยเป็นแบบ Type C แล้วก็ใช้บลูทูธได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผมจากที่ใช้มาเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับผมหลายๆ เรื่องก็ประทับใจหลาย ๆ เรื่องก็รู้สึกว่า มันยังไม่สุดนะครับ ถ้าใครนะที่ยังรอฟังแบบ ทดสอบไมค์ test ไมค์เนี่ยรอฟังไปด้วยกันนะครับผมจะพยายาม test ให้ทุกระบบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีตอนท้ายคลิปนะครับผมที่ถ้าใครอยากได้ยินการร้องเพลงทุกโหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไล่ไปตามโหมดให้เลยนะครับผมเดี๋ยวขอมาที่กล่องกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ได้นะครับผมในกล่องนะครับผมเขาจะมีมาให้แค่ตัวไมค์แล้วก็คู่มือจากนั้นก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ สายต่างๆนะครับผมเป็นที่ชาร์จแบตแล้วก็เป็นแจ็คเขาเรียกว่าอะไรหูฟังที่เสียบเอาไว้เสียบหูฟังเสียบต่อโทรศัพท์นะครับเป็น 3.5 เนาะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับผมก็แกะมาก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับผมที่อันนี้เข้ามาที่เขาใส่มาให้ในสายต่างๆ ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เอานิ้วสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับผมมันก็ดึงออกมา นี่ก็จะเป็นกล่องตัวไมค์นะครับผมก็แน่นหนานะครับผมอยู่ข้างใน ก็เขาก็ใส่มาในถุงอีกทีแพ็คมาให้เราเนาะแล้วก็ออกมาเป็นตัวตั้งอย่างนี้ได้เลยนะครับ มาที่ตัวไมค์ก่อนนะครับผมที่แรกอ่ะผมมาคิดว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนว่าไว้เสียบพอร์ตไว้เสียบอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหมือนเอาไมค์เสียบแล้วมันสามารถชาร์จต่อแท่งนี้ได้เลย แต่ว่าจริงๆมันเป็นเหมือนแค่แท่นตั้งเฉยๆนะผมเอาไว้ตั้งไมค์ไว้แบบนี้เฉยๆนะ มันก็เป็นเนี่ยครับ ข้างใต้ตูดมันก็ดูดีนะ แล้วก็จริงๆอ่ะ คือไม่รู้นะว่าแค่ซื้อไมค์ตัวนี้มาหรือเปล่าแต่ว่ากลิ่นมันหอมอ่ะมันเหมือนแบบไมค์ใส่น้ำหอมมาหรือเปล่า <laughs> คือตั้งแต่วันแรกที่เราแกะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไมค์ใส่น้ำหอม จริงๆมันอาจจะไม่ควรดมก็ได้นะครับผม แล้วนี่ก็เป็นรูพอร์ตต่างๆเนาะของไมค์แต่คือด้วยผิวที่สวยขนาดนี้จริงๆมันไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่สแตนเลสนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นพลาสติกครับ เป็นพลาสติกทั้งสองอันเลย แต่ว่าดีไซน์สวยนะมันเป็นแบบผิวเขาเรียกว่าอะไรมันจะด้านปะแบบ matte นิดนึงอะแต่มันก็มีความเงาอะมันก็จับโอเคดีนะ รู้สึกว่าอาจจะไม่เป็นรอยง่ายนะครับ ผมว่าข้อดีของแท่นตั้งเนี่ยคือเวลาเราเสียบไปเงี้ยครับ มันจะไม่สุดมันจะแบบเสียบแล้วมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งถ้าสมมติว่าเราต่อสายอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องถอดสาย แต่ว่าเราก็สามารถเอาใส่แบบนี้ได้เลย สายมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะไม่หัก นี่คือข้อดีของไมค์นะผมว่าของแท่นตั้งเนาะบางทีเราแบบวางไว้ก่อนแบบบางทีหาเพลงในโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยดีไซน์ข้างนอกนะครับผมก็มันเหมือนขนมโปง <laughs> มันก็โตไปหน่อยเนาะมันก็ แต่มันก็น่ารักดีนะครับก็มีปุ่มนะครับผมนี่ก็เป็นปุ่ม power เนาะปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่มตรงกลางนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนเพลงเป็นคาราโอเกะได้ไม่ว่าจะเพลงไหนก็ตามนะครับเราสามารถกดปุ่มนี้แล้วก็ให้มันเป็นเพลงคาราโอเกะได้เลยแล้วก็สามารถร้องกับไมค์นี้ได้เลย อันนี้คือจริงๆผมไม่รู้นะแต่ว่าพอผมมากดใช้แล้วแบบเฮ้ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นได้เลยคือเราเข้า YouTube อย่างเงี้ยสมมติว่าเราต่อบลูทูธจากตัวนี้ใช่ปะถ้าเราก็เข้า YouTube แล้วเราก็เปิดเพลงอะไรก็ได้แล้วเราก็กด ตัวเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นคาราโอเกะให้เราแล้วก็สามารถร้องได้ทุกเพลงเลย ไม่ต้องซีเรียสว่าต้องไปหาแบบเขาเรียกว่าอะไรดนตรีหรือว่าคาราโอเกะมาเวอร์ชันมาเลยก็คือร้องได้เลยนะครับ อันนี้คือภายนอกของมันเนาะก็มีประมาณนี้แล้วก็ นี่ก็เป็นสายนะครับผมซึ่ง คือสายมันนะผมว่ามันยาวอยู่นะดูดิอันนี้คือความยาวของสายนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวว่าอันนี้คือ 3.5 เนาะหัว 3.5 ก็เสียบกับตูดนี่คือไม่ต้องกลัวเลยอะว่ามันจะ อุ้ยสั้นไปอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือสายยาวแล้วก็สายชาร์จแบตก็ยาวเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ให้มาสั้นๆแบบจุดๆจิ๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือแบบเนี่ยเห็นไหม ความยาวนี่คือยาวมากเลยนะครับเสียบแบตก็เสียบตูดนี้นะครับก็เสียบเข้าไปแล้วก็มันจะมีอีกรูหนึ่งนะครับผมที่เป็นรูอันนี้ก็ต่อกับโทรศัพท์นะครับมันจะมีรูปอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้วยก็เสียบเข้ากับไอตัวรูปโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็เอาอีกหัวหนึ่งนะครับเอาไปต่อกับโทรศัพท์ได้เลยไอตัวแจ็คเนี่ยครับผมมันก็จะมีอีกรูหนึ่งที่สามารถเสียบหูฟังได้นี่ก็สำหรับใครที่ไม่อยากแชร์ลิงเสียงดนตรี <laughs> หรือว่าเสียงร้องอันไพเราะของเราให้กับใครฟังนะครับผมหรือว่าอยากจะร้องเล่นๆคนเดียวได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยก็เสียบประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์เนาะแล้วก็ใส่หูฟังแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยโอเคเสียงดีมากบอกเลยเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่านะครับผมซึ่งผมบอกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ คือผมบอกเลยนะครับว่า คือเสียงเปิดอ่ะคือมันตุงตุรุงตุงแล้วมันเป็นเสียงตุงตุรุงตุงที่เปิดทุกครั้งแล้วมันจะไม่แบบเฮ้ยฉันตกใจอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเสียงเฮ้ย <laughs> เป็นเสียงเปิดที่มันค่อนข้างที่จะเป็นเสียงนุ่มเปิดมาทีแล้วแบบฟังแล้วสบายใจอ่ะนี่ก็คือ โหมดที่ถ้าเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มาทดสอบก่อนที่จะเปลี่ยนโหมดนะครับก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ก่อนว่าระดับเสียงเนี่ยมันรับได้ไกลแค่ไหนหรือว่ามันดังแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดังก่อนนะ นี่คือสุดแล้วปะ อันยองฮัลโหล เหมือนจะสุดแล้วปะมันเหมือนสุดแล้วโอเคนี่คือเสียงอันนี้คือใกล้ปากที่สุดแล้วนะเดี๋ยวให้ดูข้างๆนี่คือเสียงที่ใกล้ปากที่สุดแล้วแล้วก็ ผมต้องปิดไมค์อันนี้ก่อนปะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ยินปะเดี๋ยวนะ ทดสอบ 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 ถ้าพูดปกติประมาณนี้นะครับผมลองฟังดูนะว่า มันจะอุ๊ยเดี๋ยวนะเสียงมันก็จะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ลองนะครับผมก็อันนี้คือเสียงอันนี้คือไกลหน่อย ใกล้มาเรื่อยๆนะครับผมก็เสียงมันก็รู้สึกว่ามันจะรับระยะได้ไม่ไกลขนาดนั้นนะครับผมถ้าออกไปไกลปากมากมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเบา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราร้องเพลงเสียงดังอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะเอาไว้ไกลก็จะได้ยินอย่างนี้น่าจะได้อยู่ไม่รู้ว่าหูจะแตกหรือเปล่า โอเคถ้าไม่ได้ชัดอะเดี๋ยวผมจะลอง ต่อกับเขาเรียกว่าอะไรอะ แป๊บหนึ่งนะนี่เอาไว้อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเผื่อเราทำอะไรแบบ กำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย คือเดี๋ยวผมจะลองเอาเสียบกับโทรศัพท์แล้วก็ลองอัดเสียงมาให้ทุกคนฟังดูว่าไมค์จากนี้เป็นไงแต่ว่าตอนนี้ลองฟังจากเสียงอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดให้ก่อนนะครับผมว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะครับนี่คือโหมดแรก
KTV 音效。
KTV เนี่ยคือโหมดแรกนะครับผมเหมือนเป็นเสียงเครื่องเสียง KTV นะครับก็ เสียงก็จะก้องประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสียงจากไมค์ที่เป็นลำโพงข้างนอกจริงๆนะครับอันนี้คือลำโพงจากตัวเครื่องตัวนี้นะครับ
流行音效。
หรือเสียงโอเคอันนี้เสียงป๊อปนะครับก็เสียงป๊อปก็จะไม่ก้องมากเท่ากับเสียง อันแรก KTV นะครับแต่ว่าก็เป็นเสียงที่ดูนุ่มๆสบายขึ้นนะครับผมแล้วที่3เนี่ยก็คือเดี๋ยวนะครับ
流行音效。
ถ้าเรากดนะครับผมถ้าเรากดเปลี่ยนโหมดแล้วก็ หยุดเนี่ยแล้วก็กดอีกครั้งเนี่ยมันจะทวนก่อนนะครับผมให้เรากดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนโหมดให้เรานะครับอย่างเช่นถ้ากดครั้งนี้นะครับมันจะทวนโหมดที่เราใช้ปัจจุบันนี้
流行音效。
ฮะแล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
轻柔音效。
อันนี้ก็เปลี่ยนโหมดชิงหลงก็เป็นเสียงนุ่มนะครับเสียงนี้ก็เอ็กโคก็มีนะครับแต่ว่ามันจะนุ่มขึ้นแล้วก็มันจะไม่ก้องมากนะครับผม test มาแล้วนะครับผมโหมดที่3เนี่ยถ้ากด3ครั้งบางทีภาษาจีนเราอ่านไม่เข้าใจเนาะเราฟังไม่เข้าใจเนาะก็สามารถที่จะกด3ครั้งนะผมหรือว่าฟังเป็นชิงหลงอะไร something นั่นแหละเดี๋ยวขึ้น text ให้อีกทีนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบโหมดนี้ในการร้องเพลงนะครับเดี๋ยวไปโหมดต่อไปนะครับ
轻柔音效，超级混响音效。
โอเคอันนี้คือกล้องกังวานที่สุดเหมือนอยู่ในหอความสูงประมาณ 1,000 เมตรของผนังนะครับก็กว้างมากนี่คือเสียงที่มันกังวานที่สุดนะครับโอเคไปโหมดต่อไปนะครับ
超级混响民歌音效。
นี่ก็อันเนี้ยถ้าเอาไปแปลผมเอาโทรศัพท์แบบเขาเรียกว่าจ่อตัวไมค์แล้วก็ให้มันแปลครับเขาบอกว่ามันเป็นเสียงเพลงพื้นบ้านนะครับก็พื้นบ้านของจีนก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงหรือว่ามันเป็นเหมือนเป็นเพลงลูกทุ่งหรือเปล่า รู้สึกว่าแบบ country local อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอันนี้เดาเองนะ อาจจะเป็นโหมดนี้ก็ได้ แล้วต่อไปนะครับผม
领导讲话音效。
อ้าวโหมดอันนี้คือเหมือนจะเป็นโหมดผู้นำ leader อะไรต่างๆ อันนี้คือเอาไปแปลนะไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นให้อีกที ถ้าใครรู้แล้วก็ให้แปลให้หน่อยอีกทีนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าโหมดนี้จะเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าลองคิดว่าถ้าสมมติว่าเราจัดสัมมนาเราจัดแคมป์จัดค่ายอย่างเงี้ยเราพกแค่อันนี้ไปเดียวแล้วก็แบบอุ๊ยเสียงดีเด้อว่าไม่ได้ แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นเสียง
领导讲话音效、卡通音效。
卡通音效 อันนี้ก็เป็นเสียงการ์ตูนนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้ เดี๋ยวไปโหมดต่อไปดีกว่า ไม่ delay นะบอกเลยนี่คือพูดแบบ
怪兽音效。
ตอนนี้ก็จะเป็น I am Venom ไม่เอาไปไหน เขาบอกว่ามันเป็นเสียงใหญ่ปะมันก็เป็นประมาณว่า I am your father
怪兽音效、原声音效。
อันนี้เสียงปกติแล้วคนปกติละ <laughs> ผมว่าโหมดนี้ครับโหมดพูดทั่วไปเนี่ยมันคุณภาพมันดีเหมือนกันนะ มันสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ โอเค ผมขอมาโหมดที่ผมชอบกันเลยกัน คือเขาบอกว่าไอตัวนี้ครับ มันสามารถกันเรื่องของเหมือนมี pop filter ที่มันกันเตอเทเนเอออะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่สุดขนาดนั้นนะ คือมันก็สามารถกันได้แต่ว่ามันก็เวลาเราร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวถ้าทุกคนลองฟังผมร้องเพลงมันจะรู้สึกว่าเออว่ะมันก็ยังมีติดติดมาอยู่นะครับ แล้วข้อดีของไมค์ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าเขาเป็นไมค์ที่เป็นเสียงที่รับแค่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้า เพราะว่าถ้าเราพูดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ดังเลยได้ยินใช่ไหมทุกคนจะไม่ได้ยิน อันนี้คือเสียงแบบจากไมค์แต่ว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ยินเลย ก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาใครพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่โดนนะครับ ก็จะมีแค่เสียงเราคนเดียวแล้วเพื่อนแย่งเราร้องเพลงเนี่ยไม่มึงไม่ต้องได้ยินเสียงกูคนเดียวอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวมาลองต่อบลูทูธกันดีกว่าครับ ก็กดตูดมานี่นะครับผมมันจะมีปุ่มให้กดตูดเองก็กดค้างนะครับ แล้วก็จะได้ยินเสียง
进入蓝牙配对模式。
进入蓝牙模式ก็เปิดเลยนะครับ เสียงมันน่ารักมากกริ๊งโดยปกติอะลำโพงมันดีอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดให้สักเพลงหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เปิดเพลงให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมจากอันนี้จะลองทดสอบเรื่องของการตัดเสียงคาราโอเกะด้วยนะครับ ว่ามันจะตัดได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ
매일 깊게 배인 너란 향기에 중독이 돼.
消炎音开。
없이 아무것도 못해 아무것도 보이겠지.
โอเค นี่นะครับ คือมันก็ตัดได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราร้องทับไปอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะกลบเสียงได้เลย แล้วก็อันนี้คือผมปลดจาก YouTube นะ ก็คือสามารถทำได้ทุกเพลงเลย ถ้าใครอยากร้องเพลงไหน อยากเปิดเพลงไหนอะไรเงี้ย เพลงออกมาใหม่ยังไม่มีคาราโอเกะ ไม่ต้องซีเรียสใช้ไมค์นี้ตัดเสียงได้เลย ร้องเพลงได้ทุกเพลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับผม ร้องเพลงจากไมค์นี้นะครับผม โดยที่ใช้โหมด อันนี้เป็นโหมดเสียงนุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองร้องเพลง ซึ่งผมบอกว่าผมจะร้องเพลงให้ได้หลากหลายนะครับผมสำหรับทุกคนที่มาแต่ละแนวนะครับผม แล้วอยากรู้ว่าถ้าร้องแนวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็แนวอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากเพลงนี้ก่อนนะครับ ขอไฟคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไป ผมจะลองร้องเพี้ยนนะวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินถึงเธอหมดใจเฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาอยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตา ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอโอเค อันนี้คือทดสอบให้ทุกหมดแล้วทั้งร้องเพี้ยนร้องสดแล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับผมให้ทุกคนได้เห็นว่าความแตกต่างของมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม มันจะลองเพี้ยน ลองร้องสดแล้วก็ลองกับไมค์นะครับผมจะลองร้องสดให้ก่อนเสียให้วินดียังกำลังสิตายมึงหูบอ บ่ได้สนว่าสันวันดีไปสิมีแห้งก็สั่งทอบ่ไป เหยียบร้องเพี้ยนน้ำตาตกลงโจกจากปองมันจังสิพอสกาคนจากมึงให้ตายไปจากใจเกียดคักคักเบิดเหล่าจากว่าจะให้ยังบ่ไป เมื่อเบื่อแต่เบื่อสกิดหอดใดแต่ก็เศร้าทิ้งเนื้อไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังคิดแต่ภาพเก่าเก่าก็คิดทอดเขาโอ้ยไทยสากลไปแล้วเพลงลูกทุ่งไปแล้วนะผมเดี๋ยวลองเคป๊อปกันนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาไปร้องเพลงเคป๊อปเนี่ยเป็นยังไงนะครับมาลองกัน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผม อาจจะรวมเพี้ยน อาจจะรวมทุกอย่างไปด้วยกันเลยนะครับ Dollar bill, dollar bill, keep it falling for me, love the way I feel. Dollar bill, dollar bill, keep it falling for me, love the way I feel. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money, all this bread so yummy, yeah. ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าก็เหลืออีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. อ่ะ I love you, baby, and this is quite alright. I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. ประมาณนี้ถ้าร้องประมาณนี้ผมว่าเสียงมันก็ควบคุมเรื่องของปะเพเตเทอะไรได้โอเคพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเสียบหูฟังเราจะได้ยินมันชัดมากว่าเราแบบ <laughs> อะไรเงี้ยได้เยอะได้ยินเยอะนะครับเอาจริงๆนะครับผมมันเหมาะกับหลายอย่างมากเลยนะครับผมถ้าต่อเสียบกับหูฟังเสียบเข้ากับเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ฟังนะครับผมเราสามารถใช้อัดพอดแคสต์ได้เลยนะจริงๆอ่ะหรือว่าจะใช้แบบเสียงแปลงเป็นการ์ตูนไว้อัด TikTok อะไรเงี้ยไว้แบบช่วงนี้เห็นพากย์เสียงแบบพากย์เสียงใส่เสียงอะไรแบบให้มันปลอมเสียงเราไปได้อะไรเงี้ยก็เอาไปอัดได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไปร้องเพลงแบบจริงจังลง YouTube เลยแบบเสียบโทรศัพท์เปิดเพลงร้องอะไรเงี้ยแล้วก็อัดคลิปได้เลย ก็สามารถทำได้ง่ายเลยโดยที่แบบไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะเนี่ยคือผมมี interface ผมมีไมค์แบบไมค์ที่มันเป็น dynamic mic อย่างเงี้ยผมก็ต้องมาอัดเสียงมันก็ต้องอะไรอีกก็ต้องมานั่งแปลงเสียงมาปรับเสียงแต่งเสียงอะไรอีกเนี่ยก็ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับผมร้องเพลงก็ได้เลยนะครับผมคือถ้าเรื่องของแบบ pitch หรือว่า auto-tune ของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าทำให้เราเป็น robot ขนาดนั้นแต่ว่าเวลาร้องออกไปอย่างเงี้ยมันก็ฟังได้โอเคนะครับคุณภาพของการต่อบลูทูธอะไรต่างๆก็ถือว่าดีก็เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับโทรศัพท์ให้ฟังนะครับผมและผมจะอัดเสียงจากโทรศัพท์เนี่ยให้ทุกคนฟังทุกโหมดเลยนะครับว่าแต่ละโหมดเนี่ยเวลาอัดเสียงเข้าไปในโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเผื่อใครที่จะเอาไปใช้กับโทรศัพท์หรือว่าใครที่จะเอาไปอัดเสียงทำงานอะไรเงี้ยมันทำงานได้มากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปทีละโหมดเลยนะครับอันนี้คือโหมด KTV นะครับที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเสียงดังเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมลดเสียงให้นะครับนี่คือโหมด KTV นะครับผมที่เราสามารถเอาใช้ร้องเพลงหรือว่าเอาทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับโอเคอันนี้คือเสียงป๊อปนี่ก็ร้องเพลงก็น่าจะได้นะครับผมเวลาอัดออกมาไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมเสียงมันจะแตกต่างนิดนึงนะครับเวลาเราได้ยินเสียงอัดกับเสียงนี้อันนี้คือเสียงที่เราใช้ร้องเมื่อกี้นะครับผมชิงหลงนะครับโอเค เสียงนี้ก็จะนุ่มหน่อยไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าดูจากกราฟที่มันวิ่งอยู่นะครับ มันก็จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้คือเสียงที่มันก้องกังวานที่สุดเลยนะครับ ก็ โอ้ เหมือนเราอยู่ในที่กว้างมากๆเลยโอเค นี่ก็อยากจะให้ทุกคนฟังเสียงครับ ก็จะอาจจะพูดวนๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนิ้งก็ยิงเชี่ยวโอเคโหมดนี้คือน่าจะเป็นโหมดพื้นบ้านนะครับ โอเค นี่คือเสียงโหมดพื้นบ้านหรือว่า country เดี๋ยวน่าจะเป็นโหมดกึ่งๆเพลงลูกทุ่งเนาะ อันนี้คือเสียงของผู้นำนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ อันนี้
ก็เสียงการ์ตูนว่าไป <laughs> เป็นเสียงการ์ตูนนะครับที่ เราสามารถเอาไปพากย์ TikTok พากย์ซื้อของแกะกล่องรีวิว ก็เอาไปพากย์ได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องแบบเสียงมัน unique ให้เราแบบเสียงไม่เหมือนใครแล้วเสียงมีคุณภาพ
อันนี้คือโหมดต่อไป มันก็ปืนหักว้า นี่นะครับ
อันนี้คือเสียงปกตินะครับ ผมว่าโหมดนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเสียงถ้าเสียบหูฟังแล้วฟังแล้วเนี่ย เสียงมันค่อนข้างเคลียร์มากเลยนะครับ ผมว่าเอาโหมดนี้ไปอัดพอดแคสต์ เอาไปอัดเสียง เอาไปทำงานได้เลยทำ YouTube ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ถ้าใช้เสียงตัวเอง แล้วก็อาจจะปรับนิดนึง บางทีเราเปิดมี noise อะไรผ่านมาเนี่ย ก็ไปปรับ noise สักนิดเดียวก็ได้เลย ผมไม่รู้ว่าเสียงที่คนได้ยินเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะคุณภาพเลย ผมว่ามันคุ้มค่าที่จะเอาไปทำงานนะ เพราะว่ามันสามารถทำได้หลายอย่างมากเลย เดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะหยุดอัดตรงนี้แล้วผมจะถ่าย TikTok ให้ทุกคนดูนะครับผมว่าผมสามารถเอาไปร้องเพลงใน TikTok หรือเอาไป duet กับ TikTok ได้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปที่ทุกคนจะได้ยินเสียงสดๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคลิป TikTok อีกทีที่ผม duet นะครับ แล้วก็ทุกคนก็ลองไปฟังว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป และนี่ก็ครับก็เป็นเสียงจาก TikTok นะครับ ที่บอกว่ามันสามารถรับใส่ได้ง่ายๆ ก็เนี่ยครับ ก็วางเนี่ย ก็ง่ายๆเลย บอกข้อดีไปแล้วบอกฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างไปแล้วนะครับผมข้อเสียของมันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ที่บอกว่าการจัดการต่อเต่าพอพานที่มันเหมือน pop filter เนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ปรับให้เพราะไหมก็รู้สึกว่าเขาใช้หลายๆเทคนิคช่วยมากกว่าเนาะมันทำให้เสียงเราก้องกังวานขึ้นแล้วก็ฟังรู้สึก นุ่มลื่นดีนะครับเวลาเนี่ยครับผมกดเพิ่มลดเสียงนะบางทีมันมีความลำบากครับผมรู้สึกว่าบางทีเรากดแล้วมันเพิ่มเสียงไมค์อะไรเงี้ยเราไม่ได้ยินมันอยากให้มันตืดตืดตืดอะไรเงี้ยเราได้ยินว่าแบบตอนนี้เสียงระดับไมค์มันดังขึ้นนะตอนนี้เสียงไมค์มันลดลงนะไม่ใช่มันเราต้องมานั่งฟังเองอย่างเงี้ยว่าแบบไมค์มันเบาลงหรือว่ามันดังขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่ามันลดไม่ได้วะ แต่ว่าเมื่อวานผมลองกดอย่างเงี้ยผมลองกดไปเรื่อยๆเลยนะแต่ว่าเสียงมันก็จะหายไปอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมายังไงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมรู้สึกว่าเสียดายนะครับผมรู้สึกว่าผมแอบอยากให้มันเป็นสแตนเลสนะครับผมหรือว่ามันเป็นแบบที่ไม่ใช่พลาสติกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะมันน่าจะแบบลื่นๆสบายๆมากขึ้นแต่คิดว่าด้วยความที่น้ำหนักอย่างเงี้ยมันก็หนักพอสมควรนะก็ถือไว้นานๆก็ถามว่าปวดไหมผมขอเทียบกับอันนี้ อันเนี้ยเบากว่า เพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องประกอบอะไรเนาะแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบหนักมากขนาดนั้นก็ใช้งานได้ก็เสียดายที่มันไม่เป็นเหล็กนะครับผมนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดจากตัวของ Xiaomi Mijia K นะครับผมคาราโอเกะไมค์ที่ตัดเสียงนะครับผมรู้สึกว่าตรงไหนดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยก็ลองดูนะครับผมซึ่งสำหรับผมว่ามันทำงานได้อัดเสียงได้ร้องเพลงเล่นๆได้ทำได้ดีนะครับผมว่าตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมในราคาที่ 2,000 นิดๆนะครับผมหรือว่าตอนนี้มันก็มีหลายร้านที่มีโค้ดส่วนลดใน Shopee ก็มีนะครับผมก็ซื้อจาก Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆนะครับผมแค่อยากแนะนำแต่ว่าเพราะว่าร้านนี้เขาเหมือนมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับผมก็สำหรับใครชอบเนี่ยก็สามารถซื้อมาใช้ได้เลยนะครับผมรับรองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมและใครนะครับผมที่รอฟังรีวิวจากตัวไมค์ตัวนี้นะครับผมที่จะร้องเพลงหลายๆโหมดเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ ไม่อยากดูต่อแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูการรีวิวแต่ละโหมดของการร้องเพลงกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองร้องอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวโหมดนี้จะเป็นโหมด KTV นะครับ
You're just too good to be true. Can't take my eye off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love had a light,
麦克音 量调节。
and I thank God I'm right.
อันนี้เป็นโหมดที่2นะครับผมเสียงป๊อปนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าร้องเพลงจะเป็นยังไงนะครับ
You're just too good to be true. Can't take my eye off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has a light, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
音效。
โอเคอันนี้คือโหมดที่ใช้ตั้งแต่แรกนะครับผม
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, and this is quite alright. I need you, baby, to warm a lonely night.
ไปโหมดต่อไปนะครับ
超级混响音效。
Don't let me down, I beg you, pretty baby. Now that I You stay and let me love you, baby. Let me love you.
อันนี้ก็เป็นเสียงก้องที่สุดนะครับผม แล้วต่อไปนะครับ
超级混响音效。
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has a light, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
เดี๋ยวไปโหมดต่อไปนะครับ
民歌音、领导讲话音效。
นี่น่าจะเป็นเสียงผู้นำ
Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has a light, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I take my eyes off of you.
โอเค ต่อไปก็เป็น
领导卡通音、
นี่ก็ร้องเพลงไม่ได้นะครับผมก็จะเพี้ยน
ร้องเพลงไม่ได้นะครับผมก็จะเพี้ยน
怪兽音效、原声音效。
อันนี้คือเสียงปกตินะครับผม เสียงร้องแบบไม่เป็นเสียงคนปกตินะครับ ลองดูว่าร้องเพลงจะเป็นยังไงนะครับ
Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has right, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
นี่คือทั้งหมดนะครับ การเทสเสียงของแต่ละระบบหรือว่าเครื่องเสียงนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ไปลองซื้อกันได้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ